สวัสดีครับ สถาบัน PRIDIพนมยงค์ ขอเสนอบทความเรื่อง ความจริงเกี่ยวกับขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ 2492 โดยรองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ ธรรมใจ ขบวนการประชาธิปไตย 2492 เป็นผลสืบเนื่องจากรัฐประหาร 2490 ที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมขวาจัดร่วมมือกับผู้นำฝ่ายทหารเผด็จการ จึงทำให้เกิดการลุกขึ้นสู้เป็นขบวนการประชาธิปไตยใน 2 ปีถัดมา เมื่อมองมาในยุคปัจจุบันนี้ได้มีขบวนการที่เรียกว่า IO ได้ปฏิบัติการอย่างลับๆ อย่างยาวนาน และไม่ทราบฝ่าย โดยแบ่งได้ 2 ด้าน ได้แก่ 1. ความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง ว่าแกนนำฝ่ายคณะราษฎรมีความพยายามปล้นชิงพระราชสมบัติ 2. ความพยายามป้ายสีท่านปรีดี พนมยงค์ว่าไม่จงรักภักดี และเป็นผู้ก่อเหตุขบวนการหรือเรียกว่าขบถวังหลวง ที่เนื้อหาดังกล่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่บนพื้นที่สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ จากปัญหาดังกล่าวนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาที่ถูกบ่มเพาะมาเป็นระยะเวลายาวนาน นั่นคือ แนวความคิดที่ปรปักษ์กับประชาธิปไตย รวมถึงมีผู้คนที่ยึดถือแนวความคิดนี้อยู่มากในสังคมไทย จึงก่อให้เกิดการเผยแพร่ข้อมูลที่มีการบิดเบือนความเป็นจริง หรือมีการนำเสนอเพียงแค่ข้อมูลบางส่วน ที่ส่งผลให้ความจริงถูกตีความให้เข้ากับแนวคิดของฝ่ายตนเอง จากกรณีประวัติศาสตร์ขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2496 หากผู้ที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลนี้อย่างถี่ถ้วน จะมองว่าขบวนการนี้เป็นขบถวังหลวง ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ ในความเป็นจริงของประวัติศาสตร์จะพบว่าเป็นขบวนการที่ต่อสู้กับคณะรัฐประหาร พ.ศ. 2490 ที่ได้เข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญฉบับ พ.ศ. 2489 โดยท่านปรีดีได้ชี้แจงว่า รัฐธรรมนูญที่ร่างโดยคณะรัฐประหาร พ.ศ. 2490 เท่ากับเป็นโมฆะและไม่สามารถยอมรับได้ เนื่องจากเป็นรัฐธรรมนูญที่มีที่มาจากการยึดอำนาจใน พ.ศ. 2490 และผู้ที่ให้การรับรองร่างรัฐธรรมนูญ ณ ขณะนั้นมีเพียงผู้เดียวคือกรมขุนชัยนาทนเรนทร ที่เป็นบุคคลที่มีตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ รวมถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคณะรัฐประหารและกลุ่มอนุรักษ์นิยมขวาจัดฝ่ายชนชั้นนำ
หลังจากการยึดอำนาจใน พ.ศ.
2492 อดีตสมาชิกของเสรีไทยจำนวนหนึ่ง ได้มองว่าท่านปรีดีไม่ได้รับความชอบธรรมจากทั้งคดีเหตุการณ์สวรรคต ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และการถูกยึดอำนาจ
โดยในขณะนั้นเป็นช่วงหลังภาวะสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นช่วงที่บ้านเมืองมีความวุ่นวายอย่างมาก ทั้งในด้านเศรษฐกิจและความเสี่ยงในการเสียเอกราชในฐานะผู้แพ้สงครามหลังจากการประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร แต่ประเทศไทยสามารถรอดพ้นการตกเป็นเมืองขึ้นได้จากวีรกรรมของขบวนการเสรีไทยและการใช้ข้อแก้ตัวทางกฎหมายของท่านปรีดี พนมยงค์ ในช่วงเวลาหลังพ.ศ. 2475 สมาชิกรัฐสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด แต่รัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2489 คือรัฐธรรมนูญที่สะท้อนอุดมการณ์ของคณะราษฎรมากที่สุดที่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง
เมื่อประเทศกำลังจะเป็นระบอบประชาธิปไตย แต่ในขณะเดียวกันยังคงมีโอกาสถูกยึดอำนาจจากกรณีสวรรคตของรัชกาลที่ 8 ส่งผลให้เหล่าบรรดาทหารชั้นผู้น้อยมีความน้อยเนื้อต่ำใจ
เพราะในสมัยจอมพลป.มีการทำสงครามยึดพื้นที่ต่างๆมากมาย เช่น เชียงตุงทางรัฐฉาน หลังจากรัฐบาลที่มาจากพลเรือนขึ้นมามีอำนาจ ทำให้บทบาทของทหารเหล่านี้ลดหายไป และรัฐบาลไม่มีความไว้วางใจให้ทหารสายอื่นขึ้นมามีอำนาจ ซึ่งเหตุการณ์นี้นำไปสู่ความซับซ้อนของเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในพ.ศ. 2492 สุดท้ายแล้ว แนวทางการแก้ไขปัญหาที่ถูกสั่งสมมาอย่างยาวนาน คือ การปลูกฝังแนวคิดระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่จำเป็นต้องทำให้สามารถหยั่งรากลึกมากพอในสังคมไทยได้จริง รวมถึงการส่งเสริมให้คนไทยมีการศึกษาค้นคว้าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อย่างละเอียด เพื่อให้เป็นภูมิคุ้มกันต่อภัยปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลทางประวัติศาสตร์อันเป็นเท็จ สถาบัน PRIDI Phanomyong ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ